ขบวนจากบ้านสร้างแป้นค่ะบ้านสร้างแป้นหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สิบสองนะคะค่ะแล้วก็ขบวนที่สองก็จะเป็นขบวนของบ้านลาบ้านหัวลานะคะหมู่ที่สิบหกนะคะแล้วก็ขบวนที่สามจะเป็นขบวนบ้านผักหวานนะคะหมู่ที่สองนะคะแล้วก็ ขบวนที่สี่ก็จะเป็นขบวนของบ้านดอนเงินนะคะบ้านดอนเงินแล้วก็ ขบวนที่ห้านะคะเป็นขบวนของบ้านมะขามป้อมหมู่ที่เก้านะคะแล้วก็ขบวนที่หกนะคะเป็นขบวนของบ้านกุดเชือกนะคะหมู่ที่สิบเอ็ดสิบห้านะคะค่ะแล้วก็ขบวนที่เจ็ดขบวนของบ้านหนองค้อนะคะหมู่ที่สิบสามนะคะแล้วก็ขบวนสุดท้ายก็จะเป็นขบวนจ้ำภาพนะคะก็คือบ้านลานหมู่ที่สี่ที่ห้าที่หกของเรานะคะค่ะ
ครับ ครับตอนนี้ให้ทาง พี่น้องประชาชนที่ถ่ายภาพสักครู่นะครับก็ขอให้รีบถ่ายภาพสักครู่นะครับเพราะว่าเราจะเข้าสู่ในส่วนของพิธีการนะครับ นี่แหละครับ ตื่นตะการตาตะการใจปีละครั้งนะครับปีละครั้งยิ่งใหญ่ทุกปีนะครับ ครับ
แต่ละขบวนก็ถือได้ว่า มีความอลังการยิ่งใหญ่นะคะแต่ละขบวนไม่แพ้กันนะคะในขบวนก็จะประกอบด้วยนะคะผู้ถือป้ายนะคะผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะแล้วก็พานพุ่มนะคะแล้วก็จะมีขบวนธงชาตินะคะขบวนตุงนะคะ